สวัสดีครับ วันนี้ พาสาวๆ พาผู้สาว มาหาหน่อไม้ครับผม ตอนนี้ก็โอ้โหได้มาหลายกอแล้วครับเนี่ย ว้าว แป๊บเดียวเอง หน่อไม้จากป่านะครับ ป่าที่อำเภอโขงเจียม นี่ เก็บใส่ถุงเมื่อเมื่อบ้าน
ถ่ายคลิป
พูดนะ โอ้เพิ่นผู้สาวหาหน่อไม้เก่งคักพี่น้อง
ไม่เป็น
พูดนะ แป๊บเดียวได้เยอะแล้วจะแกะพอแกงแล้วเนี่ย
มดกัดเรา
พุ่นละเพิ่นย่างไปต่อแล้ว หน้าที่ของข้าพเจ้าแล้วบัดนี้เก็บใส่ถุงบัดนี้ เตรียมย่างมาอย่างดี นั่นนะ เอาตรงนั้นก็คือไม่สับเอาละ
ตรงไหนเหรอมันลึกไหม
ละ เนี่ยครับ
จะถ่ายคลิปโทรศัพท์หน่อไม้ไหม
ไม่เป็นไร นี่ครับการสับหน่อไม้ <laughs> งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดอ่าดูหน้าคนสับหน่อยดิ ชัดๆเฮ้ย <laughs> หาหน่อไม้กินกระดอ พูดหน่อย
โอ้
แป๊บเดียว
ยังไม่ใหญ่
ไปไปกอใหม่
อ้าว เสียงขี้เลย
ไหนแล้ว
เจียเขาคงไม่ได้ยินนะว่าว่ารองเท้า
ไม่ได้ยินหรอก นู่นครับ หน่อไม้พุ่นน่ะงัดงัดถึงงัดโอ้เพิ่นงัดเทื่อเดียวซ้ำมัน
โอ้
คักอะไรผู้ใด หน่อไม้ลายอีหลีครับ อาหารธรรมชาติจากบ้านเฮา ไอ้ว่าเธอถือสะพายกระเป๋านี่มันจังสิเข่าเด้
กินแล้ว
งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด
ขั้นยากใช่ปะ
เรียบร้อย อ่ะเธอเธอจกใส่นี่เลย มันสิเบิ่งดีกว่าว่าเวลา ประสันเดี๋ยว เวลาไอ้ขยับเรากล้องมันบ่นิ่งไหม เธอสะพายนี่เลย แม่นมันจังคือ
วางสีอะไรวางสีอะไรอ่ะ
นั่น โอ้โหดู นี่ครับงัดถึงงัด บ่เห็นหน่อไม้น้ำเพิ่นนึกนะ จับมาอ่าใส่ถุงเลย เหมือนเหมือนเป็นเคาะปื๊ด งาน เรียบร้อยแฮะ
มาเยอะแกงเยอะแล้วอ่ะ ระวังเท้านะอาจารย์